สวัสดีค่ะทุกคน BannSaendeeGarden นะคะ เจอกันอีกแล้วค่ะ วันนี้มาต่อค้างบวบนะคะ เพราะว่า <coughs> รอไม้ค่ะ ก็ไม้มาส่งเราตั้งแต่เมื่อวานนะคะ นี่เขามัดมาแบบนี้ มัดละ10 อัน อันละ3.50 บาทก็ตก 10 อัน 35 บาท ถือว่าไม่แพงนะคะ ขนาดแล้วแต่ตามสั่งนะคะ ทุกคนเราสั่งมา2เมตร50นะ2เมตร50ก็ประมาณ3.50 บาท ถ้าประมาณ3เมตรก็ตก4บาทนะคะ ไม่แพง ลองสอบถามเขาแล้วว่าถ้าความยาว3เมตรอะ ตกอันละ4บาท ก็โอเค แต่เราสั่งแค่ประมาณนี้แหละ นี่ ทำงานสะดวกค่ะ วันนี้เรามาขึ้นค้างบวบนะคะ ขึ้นค้างบวบ เมื่อวานพี่เขามาส่งคนเดียว เดี๋ยวตังออกนะ เราจะสั่งเพิ่มอีกนะคะทุกคน แถมไม่มีค่าส่งด้วยดีมาก ไม่มีค่าส่งเลย อันนี้เราก็เอาเชือกนะคะรัดถุงนะเพราะเราใช้ เชือกไว้ตรงนี้ <laughs> จะได้ใช้งานสะดวก เดี๋ยวก่อนที่จะเย็นตอนนี้ก็5 โมงนะคะ5 โมงเย็นแล้วนะ ก็อากาศครึ้มแล้วนะทุกคน แต่ว่าด้วยกล้องของเรายังสว่างอยู่นะคะ แต่จริงๆก็มัวมัวขมุกขมัวแล้วนะคะ ต้องรีบทำ ไม้ใช้งานง่ายใช้งานสะดวกมากทุกคน รู้งี้เราหา ใช้นานแล้ว เพราะว่าเมื่อก่อนเราไม่รู้ค่ะว่า เขาใครที่เขาขายไม้บ้างนะคะ เราไม่รู้จะซื้อตรงไหนเมื่อก่อนเราไปหาตัด ไม้เองนะคะ ลำละตั้ง10 บาท ทุกคนแล้วขน มาลำบาก แถมต้องไปจ้างรถ ไปขนทีละ300 บาทอย่างเงี้ยก็ ไม่ค่อยไหว สู้เราจ่ายมา สู้เราสั่งแต่ค่าไม้เขามาส่งให้เราอย่างเงี้ยก็โอเคดีกว่านะคะ ไม่เหนื่อยแรงเราด้วยเนาะ แถมเป็นการกระจายรายได้ให้คนตัดให้คนเขาปลูกต้นไม้ด้วยค่ะทุกคน <coughs> เขาปลูกไผ่ไว้ เราสอบถามเขาว่าไผ่ปลูกนานไหมกว่าจะได้ใช้ไม้ เขาบอกประมาณ3 ปี เขาก็ได้ใช้ไม้แล้ว เขาก็ได้ใช้ตลอดนะคะ ตัดไม้ใช้เป็นรายได้ เข้าทุกวัน แถมเป็นรายได้ตลอดด้วย ตลอดชีพเขาเลยนะ ปลูกไผ่สร้างรายได้ ส่วนที่เราไปซื้อมาเนี่ยเป็นพี่เด่นนะคะ พี่เด่นเขาก็เป็นแฟนของคนแถวบ้านนะคะ ทุกคนเป็นแฟนของ ครูแพรนะคะ เนี่ยเขาก็สร้าง ปลูกต้นไผ่นะคะ ทุกคน เพียงพอต่อการใช้งานแน่นอนมีตั้ง31ไร่ อันนี้เป็นค้างบวบเรานะคะ ถ้าบวบเขาวายแล้วก็สามารถปลูกอันอื่นได้ ปลูกแตงโมปลูกอะไรที่ขึ้นค้างตรงนี้ได้สบาย เราก็จะใช้หมุนเวียนระยะยาวค่ะ เราก็เลย ตั้งใจทำให้คงทนถาวรไปเลย เราผูกไว้กับหลังคาโรงเรือนเลยนะคะ จะได้ใช้งานสะดวก ไม่โค่นล้มแน่นอนค่ะ ทำครั้งเดียวอยู่ได้ยาวๆ ข้างบนนั้นเป็นค้างองุ่น ฝั่งนี้เป็นค้างบวบ ฝั่งนู้นเป็นค้างฟักทองนะคะ ข้างล่างนี่ตั้งใจจะทำสลัดนะคะ ด้านล่างโล่งๆนี้ถ้าทำเดี๋ยวทำสลัด ปลูกสลัดตรงนี้ทำเกษตรผสมผสานจริงๆเลยค่ะ ว่างจากงานทุกวันเราก็มาทำนะคะ เมื่อวานนี้เราลาพักร้อน1วัน วันนี้เป็นวันหยุดนะคะ เราหยุดเฉพาะวันจันทร์ หยุดทุกจันทร์ แล้วก็พรุ่งนี้เข้างาน1 ทุ่ม ก็ช่วงเช้าทำงานสวนได้ ช่วงเช้าเราก็จะมาทำสวน ตอนเย็นเราก็ไปทำงานแบบนี้ค่ะทุกวัน จนกว่าสวนเราจะโอเคขึ้น จนกว่าสวนเราจะเสร็จเรียบร้อยเราถึงจะออกมา เพราะว่าเราไม่ได้มีทุนมากพอที่จะออกมาแล้วก็ทำเลยนะคะ ต้องอาศัยเงินเดือนพนักงานด้วย เป็นค่าใช้จ่ายเนาะ <coughs> เพราะว่าเราก็ไม่ได้มีเงินเก็บอะไรเยอะ อาศัยทำงานไปทุกวันค่ะ ไม่ได้เที่ยวไหนเลย ไม่ได้เที่ยวไหนเลย เอาเงินมาลงก็ที่สวนอย่างเดียวเลยค่ะ ไปเที่ยวไหนก็ขายก็ไม่ได้เลย ทำสวนไปก่อน ทำสวนเสร็จเราถึงจะได้ไปนู่นไปนี่นะคะ จับเถา บวบขึ้นด้วยทุกคน เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมามัดเถาบวบเพิ่มนะคะ แล้วก็ ทำค้าง ทำที่ให้เขาเลื้อยเพิ่มนะคะ มือไม้เขาออกแล้วเราต้องให้เขาเลื้อยค่ะ เขาจะโตไว เราใช้เป็นเชือกไหมพรมนะคะ รัด เพราะว่า มีความยืดหยุ่น แล้วก็เขา เรียกอะไรเวลาต้นบวบเขาโตขึ้น เขาไม่รัดแน่นนะคะ ไหมพรมเขายืดหยุ่นเนาะ เราก็เลยใช้ไหมพรมสะดวกกว่า พืชก็ไม่เป็นช้ำไม่เป็นรอยด้วยค่ะ อยู่ได้เลย วันหลังเราจะต้องหาไฟมาใส่ที่สวนจะได้ทำงานสวนได้ ตอนนี้ก็ 5 โมงกว่านี่คือมืดแล้วนะคะ บ้านเราอากาศหนาวเริ่มเข้ามาแล้ว เดี๋ยววันนี้จะขอลาไปก่อน กับคลิปทำสวนตรงนี้นะคะ พรุ่งนี้จะมาต่อกันใหม่ นี่ค่ะ พรุ่งนี้จะมาต่อกันใหม่ทำค้างบวบให้เสร็จตรงนี้แล้วก็ขึ้นข้างบนด้วยนี่ค่ะ ฝนจะตกแล้วนะคะ เมื่อเช้าก็ฝนตกมาหลงฤดูมากทุกคนที่เพชรบูรณ์นะคะ ฝนตกเมื่อเช้าตกอย่างแรงเลย <coughs> ขนาดนี้เข้าหน้าหนาวแล้วนะคะ เดือนพฤศจิกายนแล้ว วันที่ 17 พฤศจิกายนนะคะ เนี่ยวันนี้ ฟ้าครึ้มมาอีกแล้วค่ะ คืนนี้เราก็ว่าฝนจะตกนะ โอเค คลิปนี้ไม่ขอลาไปก่อนนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเจอกันใหม่ พรุ่งนี้นะคะ เดี๋ยวมาทำค้างบวบต่อค่ะ ไว้เจอกันใหม่ จาก BannSaendeeGarden ขอบคุณที่รับชมเป็นกำลังใจให้กันนะคะ สวัสดีจ้า